สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เหลือเวลาเพียง สิบหก วันนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขัน การคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบที่สองกลุ่ม สี่ ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเกาหลีใต้ แมตช์แรกวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเจอกันที่กรุงโซลครับ ณ สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียม ก็จะเป็นการแข่งขันในนัดที่ไทยเราจะต้องไปเยือนเกาหลี ซึ่งในแมตช์ต่อมาก็คือแมตช์ที่สองคือวันที่ ยี่สิบหก เราจะเจอกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากบ้านเราครับเกาหลีจะมาเยือนเราเป็นแมตช์ที่สอง เป็นการแข่งขันที่สำคัญมากครับในทัวร์นาเมนต์นี้เป็นทัวร์นาเมนต์ที่โอกาสในรอบ แปดสิบ ปีตั้งแต่มีฟุตบอลโลกมามีโอกาสครั้งนี้แหละครับ หลายท่านอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการคัดเลือกฟุตบอลโลกมันยากแสนเข็ญ ที่ผ่านมายากจริงๆครับ โควต้ามีแค่สี่ทีม สี่ทีมครึ่ง เมื่อก่อนโน้นยิ่งมีแค่สองทีมครึ่งครับ ที่จะสามารถคัดเลือกจากเอเชียเนี่ยเข้าไปเตะฟุตบอลโลกกับเขาได้ แต่ครั้งนี้นะครับฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่อเมริกาเหนือและอเมริกากลางเป็นเจ้าภาพเนี่ยได้เพิ่มโควต้าให้กับทวีปเอเชียเราเป็น แปดจุดห้า ทีมครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากมันทำให้การแบ่งสายนี่มันง่ายขึ้นครับ อย่างรอบต่อไปเนี่ยเรากำลังแข่งอยู่ในรอบที่สองถ้าเราสามารถผ่านเข้ารอบไปกับเกาหลีสองทีมได้นะครับก็จะไปเจอการแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่มกลุ่มละหกทีม และในแต่ละกลุ่มนะครับสามกลุ่มเนี่ยหกทีมเนี่ยจะไม่มีการแข่งไขว้จะไม่มีการน็อกเอาท์ครับเป็นการเตะเย่าเยือนเพื่อเก็บคะแนน ในหกทีมเนี่ยเราจะเจอทีมไหนก็ได้ครับคละมาในทวีปเอเชียเนี่ยอาจจะมีแข็งมีอ่อน แต่ถ้าเกิดเราสามารถเกาะอันดับหนึ่งอันดับสองได้เราได้ไปฟุตบอลโลกทันทีครับ และยังมีโอกาสในรอบที่สี่เดี๋ยวผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งเราโฟกัสกันที่รอบที่สองก่อนว่าเราจะต้องทำผลงานให้ดีที่สุดในการเจอกับเกาหลีและในเดือนมิถุนายนที่เราจะเจอกับจีนแล้วก็สิงคโปร์เราก็ต้องทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับในรอบที่สองนี้ซึ่งมันจะเป็นการเชียร์ระยะยาวประมาณปีสองปีนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพเราต้องช่วยกันนะครับหนักแน่น มีกำลังใจดีๆให้ทีมชาติไทยเราให้ตลอดรอดฝั่ง เป็นเพื่อนกับนักเตะทุกคนเป็นเพื่อนกับอิชินะครับเราเป็นครอบครัวเดียวกัน mindset ตรงนี้ต้องหนักแน่นและมีความเข้าใจไม่ว่าเราจะแพ้จะชนะจะเสมอเราจะต้องให้กำลังใจนักฟุตบอลเราเพราะว่าทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ยสามารถแพ้ได้ครับ สามารถแพ้ได้ไม่ใช่แพ้ตกรอบนะครับอย่าเข้าใจผิดไม่มีการน็อกเอาท์ไม่มีการแข่งไขว้ไม่มีการแพ้ตกรอบ จะเป็นการเก็บคะแนนครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเข้าทางโค้ชอย่างมาซาดะอิชิซึ่งมาซาดะอิชิเนี่ยกำลังโค้ชทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งเป็นทีมในระดับอาเซียนซึ่งเราต้องยอมรับว่าเรายังไม่ถึงขั้นว่าเราจะแข่งขันดุดันเอาชนะได้ตลอด หรือมีความสามารถในการเตะในลักษณะการแพ้ตกรอบเราสามารถชนะเขาได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ถึงขั้นนั้นครับ แต่จุดแข็งของทีมชาติไทยเรามีแนวรับที่แข็งแกร่ง มีการเล่นที่เป็นระเบียบวินัย มี passion นักเตะที่ดี มีวิธีการโค้ชที่ชาญฉลาด ระเบียบวินัยในทีมเราดีนะครับ สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดแข็งสำหรับการแข่งขันในทีมชาติไทยของเราที่พยายามที่จะหลุดกรอบมาจากฟุตบอลในแบบเดิมนะฮะขึ้นมาในระดับเอเชียและระดับโลกเนี่ยมันค่อยๆทำให้ทีมนี้มีความแข็งแกร่ง มีความขยันมีความฟิตนะครับนโยบายอิชิก็จะคัดเลือกนักฟุตบอล ไม่ว่าท่านจะเป็นซูเปอร์สตาร์หรือไม่ก็ตาม นะครับท่านก็สามารถที่ติดทีมชาติไทยได้ถ้าเกิดท่านมีความฟิตและสามารถเล่นเล่นได้ตามแท็กติก และเล่นได้ตามสิ่งที่โค้ชต้องการ มี passion ที่ดีมีกำลังใจที่ดี ต่อไปนี้เราอาจจะเห็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ร่วมทีมก็ได้ถ้าเกิดความฟิตไม่พอนะครับหรือมีอาการบาดเจ็บ และต่อไปเราจะเห็นนักเตะหน้าใหม่ๆดาวรุ่ง ที่มีความสามารถยอดเยี่ยม มีกำลังใจที่ดีและมีความฟิตสูงเนี่ยเข้ามาเสริมทัพทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นภาพนั้น ซึ่งเราเมื่อเราเริ่มต้นแบบนี้ มันจึงเป็นลักษณะที่เหมาะกับทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกอย่างยิ่งเพราะมันจะเป็นการเตะแบบนัดเหย้านัดเยือนเก็บคะแนนเพื่อจะเอาอันดับไปเตะฟุตบอลโลกครับในรอบสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกา อันนี้แหละครับผมถือว่า แปดจุดห้า ทีมและสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยณวันนี้ แล้วก็บวกกับกระแสกำลังเป็นช่วงขาขึ้นบรรยากาศฟุตบอลไทยเราดีมาก และผลงานในเอเชียนคัพที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยม นะครับมันทำให้เรามีโอกาสแนวโน้มต่างๆมันเทมาทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะโอกาสไปฟุตบอลโลกในรอบนี้ของเรามีสูงมากสูงมากที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาในรอบ แปดสิบ ปีตั้งแต่มีฟุตบอลโลกมาเลยครับ นี่แหละครับช่วยกันเชียร์ แมตช์ที่เราจะเจอกับเกาหลีเนี่ยนะครับทีมชาติเกาหลีเองเนี่ยเขาก็มีปัญหาภายในนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นที่แน่นอนนะครับว่า นักเตะอย่างซนฮึงมินนะครับอีคังอินที่มีปัญหากันในช่วงทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพเนี่ย จะได้ร่วมทีมมาหรือไม่นะครับในการมาเจอเราหรือเราไปเจอเขาที่เกาหลีเนี่ย ตอนนั้นยังไม่แน่นอน แต่ที่แน่นอนครับคือฮวางฮีซานนะครับกองหน้าทีมชาติเกาหลี จากสโมสรวูฟแฮมตันนะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ซึ่งเขาเป็นศูนย์หน้าที่มีความเฉียบคมและเป็นดาวซัลโวนะครับของวูฟแฮมตันอยู่เนี่ย ไม่สามารถจะร่วมทีมมาได้นะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บ ประสิทธิภาพในการบุกของเกาหลีเนี่ย ถึงแม้ว่าจะไม่มีซูเปอร์สตาร์เราก็ประมาทไม่ได้ก็เหลือแต่อีคังอินแล้วก็ซนฮึงมินว่าจะได้มาหรือไม่เนี่ย โอกาสที่เราจะต้านทานเขาอยู่อ่ะก็มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าท่านอย่าลืมนะ ว่าช่วงนี้นะครับฟุตบอลที่อิชิกำลังสร้างในทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยคือระบบฟุตบอลที่มีกองหลังที่เล่นอย่างเป็นระบบแข็งแกร่ง ในอันดับต้นๆของเอเชียเลยเราอยู่อันดับต้นของเอเชียเลยนะครับ ยากที่คู่แข่งจะเจาะเราได้ คู่แข่งระดับเอเชียเจาะเรายากครับ และถ้ายิ่งเกาหลีเนี่ยขาดผู้เล่นศูนย์หน้าตัวหลักๆไปเนี่ยโอกาสที่เขาจะยิงประตูเราได้เนี่ยก็มีน้อยลงเปอร์เซ็นต์น้อยลงอันนี้คิดคิดแบบตรงไปตรงมา แต่รูปแบบการเล่นเราจะเป็นรองหรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่ว่านักเตะที่เราเรียกเข้ามาและการ วางตัวผู้เล่นที่ฉีเลือกเนี่ยจะสามารถแก้เกมเขาได้หรือไม่ตัวนี้เรารอดู ส่วนข่าวคราวนักเตะของไทยตอนนี้นะครับ มันยังไม่มีความแน่นอนเลยแต่มันมีข่าวดีมาเยอะนะครับนักเตะ ทีมชาติไทยเราอย่างสุภโชคสารชาติเจ้าเช็คเนี่ยก็ถือว่าน่าจะโอเคนะ ถึงแม้ว่าจะมีการอาการบาดเจ็บแต่คิดว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่เล็กน้อย เช่นเดียวกันกับกระแสข่าวที่มาแล้วนะครับบอกว่าเจชนาธิปสงกระสินนะครับผู้เล่นทีม บี จี ปทุม ซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติไทยเราเนี่ย ก็คิดว่าจะสามารถร่วมทีมไปกรุงโซลได้เพราะว่าการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อก็มีเล็กน้อยครับที่ hamstring เนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะหนักอะไร ส่วนนะครับ เจ้ามุ้ยนะครับธีรศิลป์แดงดานะครับ ศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยเราเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างเรียกความฟิตครับ อาการบาดเจ็บก็โอเคแล้วครับแต่ตอนนี้อยู่ในระหว่างทำความฟิตแต่ปัญหาคือยังไม่ได้ลงเล่นเลยตั้งแต่บาดเจ็บมาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าโค้ชมาซาทาอิชิเนี่ย จะ เอา มุ้ยนะครับลงเล่นหรือเปล่าในแมตช์ที่เราจะเจอเกาหลี นะครับ ก็คิดว่า มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะครับสำหรับธีรศิลป์แดงดา แต่จริงๆแล้วเราก็มีตัวผู้เล่นดีๆในทีมอีกหลายคนครับทั้งตัวผู้เล่นที่มี passion ที่ดีมีความสดมีความฟิตอยู่มากน่าดูมากครับในแมตช์วันที่ ยี่สิบเอ็ด กับวันที่ ยี่สิบหก เนี่ย จะแข่งขันกันที่กรุงโซลนะครับน่าจะถ่ายทอดสดกันทางไทยรัฐทีวีนะครับตัวนี้ถ้าถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์นี้นะเพราะว่าไทยรัฐเขาเขาจองทัวร์นาเมนต์นี้อยู่แล้วเราจะได้ดูการถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแน่นอนครับ ทีนี้นะครับในเดือนนี้นะครับเราจะเจอกับเกาหลีเป็นเดือนที่ทีมชาติไทยเราไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่เนี่ยจะต้องปะทะเกาหลีครับ <laughs> จากทีมชาติไทยชุดใหญ่เราจะต้องไปแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลก ทีมชาติไทยชุดเล็กนะครับ ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ย ที่โค้ชอิสระศรีทโลเนี่ยเป็นโค้ชนะครับโดยมีมาซาดะอิชิเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ก็จะเดินทางไปแข่งขันนะครับฟุตบอล ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ นะครับ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในวันที่ ยี่สิบ อ่าเดือนมีนาคมตรงกันเลยครับกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะแข่งขันเกาหลี ในวันที่ ยี่สิบ ที่ถึงนี้นะครับจะเป็นการแข่งขัน อ่า ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ทั้งหมด แปด ทีมครับ โดยเป็นการแข่งขัน ในระบบแบ่งกลุ่ม สี่ กลุ่มจะเตะกันแค่ สาม แมตช์ แบ่งเป็น สี่ กลุ่มกลุ่มละ สอง ทีมครับกลุ่ม A ตอนนี้เขาจับฉลากมาแล้วครับซาอุดิอาระเบียเจอกับจอร์แดน กลุ่ม B นะครับไทยเราอยู่กลุ่มนี้ครับเราจะต้องเจอเกาหลี ในวันที่ ยี่สิบ นะ อยู่ ยี่สิบสาม ไทยจะเจอเกาหลีวันที่ ยี่สิบ เตะกันหกทุ่มครับ วันที่ ยี่สิบ เราดู ยู ยี่สิบสาม เตะ แล้ววันที่ ยี่สิบเอ็ด เราดูทีมชาติไทยชุดใหญ่เตะครับ เจอเกาหลี นะครับ ทั้งทั้งสองแมตช์เลย ทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ และกลุ่ม C นะครับ กลุ่ม C เนี่ย อียิปต์จะเจอกับ ยู เอ อี แล้วกลุ่ม D นะครับ ออสเตรเลียจะเจอกับอิรัก ซึ่งครั้งนี้มันเป็นประโยชน์กับทีมชาติไทยชุดเล็กเรามาก คือ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย จะได้เจอทีมเก่งๆนะครับ จากตะวันออกกลางนะครับ และยังมีทีมรับเชิญนะครับ จากตะวันออกไกลอย่างเกาหลี ไทย ออสเตรเลีย และมีทีมมาจากแอฟริกาตะวันตกด้วยคืออียิปต์ ตัวนี้เนี่ยเราจะได้ประโยชน์มาก แต่การแข่งขันครั้งนี้นะฮะ มันเป็นการแข่งขันว่าถ้าเกิดว่าใครชนะเนี่ย คือกรุ๊ป A กับกรุ๊ป B เนี่ย ซาอุจอร์แดน เกาหลีไทยเนี่ย น่าจะเป็นสายบนนะครับ ส่วนกรุ๊ป C กรุ๊ป D เนี่ย อียิปต์ ยู เอ อี ออสเตรเลีย แล้วก็อิรักเนี่ย น่าจะเป็นสายล่าง มันจะเป็นสายบนกับสายล่าง ใครชนะ ใครชนะก็มาเจอกันเองในในสายบนสายล่าง และเราก็จะเอาผู้ชนะที่ดีที่สุดในสายบนสายล่างมาชิงกัน ก็เป็นการเตะสามแมตช์เรียงอันดับกันทั้งหมด แปด ทีมว่าจะเป็นยังไงมั่ง จากการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม เตะสามแมตช์ก็น่าจะ เว้นพักหนึ่งวันแล้วเตะหนึ่งวันนะครับ เตะถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวเราดูโปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะเตะวันไหนมั่ง ให้กำลังใจครับ ทีม ยู ยี่สิบสาม ไปเจอ ฟุตบอลในระดับนี้เนี่ยผมรู้สึกยินดีมาก น้องๆ ยู ยี่สิบสาม จะได้มีประสบการณ์ในการเจอกับทีมระดับเอเชีย มีแต่ทีมระดับเอเชียนั่นเลยครับ และเป็นทีมที่มีฝีเท้าระดับต้นของเอเชียทั้งสิ้น และยังมีโอกาสได้เจอเกาหลีอีก ตัวนี้นะครับน่าจะมีบทพิสูจน์ที่ดีเพราะว่า ยู ยี่สิบสาม เราดีวันดีคืน และจะเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต